สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่ก็พามากินเมนูเส้นเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมนะคะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน มื้อนี้เมนูเส้นเนาะเนี่ยค่ะ บะหมี่เกี๊ยวเนาะ พ่อบ้านเพิ่นซื้อมาเฮอตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะ แต่ว่าไม่ได้กิน หากะเรามากินเนาะ ก็อุ่นเอาเนาะค่ะ เอาเสิร์ฟตู้เย็นไว้ เสิร์ฟตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นกิน อุ่นกินยามมื้อเช้าเนาะ อุ่นกินยามยามมื้อเที่ยงเนาะ มีแม่นยามมื้อเช้า อาจจะได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆ น้ำพริกล้างจาน อืม บะหมี่เกี๊ยวเนาะ เหิงๆจึงได้กินเทื่อนึงเด้อจ้ะ แม่ปรุงก่อนเด้อ ซื้อมา ซื้อมาสองถุงเนาะ น้ำพริกกินไปแล้วถุงหนึ่ง แล้วก็ยังอีกถุงหนึ่งแม่ก็มากินเนาะ ฮ้อนจ้ะมื้อนี้ฮ้อน ไม่จะเห็นปะเลยเนาะ ลืมเอาจานมาห่อ เธอหยิบจานมาให้หน่อยดิอันนึง สีขาวๆเด้อ
สีขาวขาว
แซ่บละ มีอันนี้พร้อม มีเกี๊ยว อืม เกี๊ยวทอดยังกรอบเลย อืม เพื่อจานเนาะ หึงๆเลยล่ะแม่นหึงธรรมดา หึงๆยังได้กิน พอดีเมื่อคืนนี่ไปเอ็ดธุระ เอ็ดธุระมาดึก ซื้อมา ซื้อมาแล้ววันนี้ มาฮอตเฮือน แม่ก็เยอะนอนแหละ ก็เลยไม่กิน
แล้วแม่ไม่ได้กินเหรอ
อืม ไม่ได้กินเมื่อคืน เยอะนอนแห้ง
ใครกิน ใครกินล่ะพ่อ
ตากระดำ เมื่อคืนได้นอนประมาณ ได้นอนประมาณสองชั่วโมง เทน้ำพริกล้างถ้วย แม่ก็จะถ่ายคลิป ลูกก็มาล้างถ้วยยามนี้ ตอนแรกว่าเราออกไปนั่งกินข้างนอกมันร้อน มันแดดเนาะข้างนอกมันแดด สี่สิบห้าบาทคุณได้จ้ะเนี่ย มาเด้อจ้ะ มาแซ่บๆน้ำกันเนาะ บะหมี่เกี๊ยวเนาะ ถ้าแม่นเผยอยู่ในเมืองก็สิทางกินเนาะ แม่อยู่บ้านนอกอะ น้ำดีก็ไม่ได้กิน เมื่อยจะเมื่อยมื้อนี้เมื่อย เมื่อยเพราะว่า ไม่ได้นอนเนาะ เมื่อคืนนี้มาดึก ตีหนึ่ง เคยได้นอนตีสองตีสาม นอนไม่หลับ ตายังนอนอยู่ แต่ว่าแบบ มันกายยามนอนแล้วมันก็ สมองมันก็มีนอนแบบนี้นะ วันนี้พอนอนหลับ ได้จังนอน กำลังนอนแซ่บๆ ตีห้า ลูกตื่น ก็เลย สรุปก็ซ้ำ ได้นอนแค่สองหรือสามชั่วโมงแค่นั้น แม่ก็เลยมีอาการไม่เมื่อย มีอันนี้พร้อมเนาะ มีเกี๊ยวพร้อม มาเด้อมาแซ่บๆนำกัน เสียงคนล้างถ้วยก็ได้กัน มีทั้งอัน เกี๊ยวหนำเกี๊ยวทอดเนาะ ปกติแม่จะมักรสอัน
เอาพัดลมไหม
เอาเอาค่ะ แม่จะมักรสอัน รสต้มยำเนาะ แต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้ มีคือเยอะก็เลย สั่งแบบธรรมดาเนี่ย เพราะว่าสั่งมากก็จะละกินอยู่บ่เนาะ เอาส่งท้ายอีกจะคำก่อนเนาะ น้ำพริกเอาพัดลมมาเปิดเถอะ เอาละจ้าทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า